ก็สวัสดีนะฮะกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะ Kilopond ซึ่งวันนี้ patch ใหม่เนี่ยมีพร้อมครับ skin ใหม่เข้ามาของ skin ของซานิสนะฮะเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าผมเนี่ยสุ่ม skin ซานิสได้ไหมหรืออ่าได้ในราคาที่เท่าไหร่นะผมบอกเลยนะว่า skin นี้ oh my god ก่อนที่จะไปดูอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมกันด้วยนะครับผม stream ทุกวันนะฮะวันนี้เราได้เข้ามาในเกม ROV นะฮะซึ่งมีอัปเดตใหม่เข้ามาแล้วนะฮะก็คืออัปเดตแรกเนี่ยก็คือตัว skin ซานิสนั่นเองนะผมเติมไปหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองนะฮะของเว็บไอย่านะ <laughs> ก็เดี๋ยวมาถึงอันดับแรกเลยก็คือมันจะให้ฟรีก่อนนะครับเติมเกินเก้าคูปองเนี่ยปั๊บเปิดไปเลยนะฮะว่าได้อะไรจะได้ไหมอืมยี่สิบสวยฮะ <laughs> อันนี้เปิดไปเลยฮะไม่ต้องสนใจฮะโอเคเดี๋ยวผมไปตามไอ้ย่าก่อนเนาะเคล็ดลับวิธีการสุ่มให้ได้นะฮะสวัสดีฮะคุณย่าฮะเราเข้าไปสุ่มในไหนฮะ
สุ่มในร้านค้าพเนจรครับ สุ่มหกครั้งออกแน่นอนทัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้านค้าพเนจรไอ้ที่สุ่มทีละหนึ่งนี่เหรอ
ใช่ครับ ใช้วันตอนแรกครั้งแรกหนึ่งใช้แค่ใช้แค่หนึ่งคูปองครับ
ผมจะ stream ให้ทุกคนดูนะฮะว่าผมจะดวงดีขนาดไหน จัดไปเลยนะฮะคูปองแรก โอ้โหจัดมาแล้วฮะ
ครั้งแรกเรือก่อนมันจะได้ครั้งที่หกชัวร์ๆไว้มันมา
ไปอีกห้าคูปอง ซึ่งผมก็เชื่อใจมันฮะถ้าถ้าถ้าไม่ได้ก็คือไปด่ามันนะฮะ
ได้ได้ชัวร์
ครั้งที่สามนะฮะครั้งที่สาม
โอ้
ครั้งที่สามแล้วครั้งที่ครั้งที่สี่แล้ว โอ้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 มันใกล้แล้วมันใกล้แล้ว โอ้โหโอ้โหเฉียวเฉียว
มาแล้วรอบนี้แหละ
แล้วนี่คือครั้งสุดท้าย ครั้งหกพ่อนี่
ไม่หกหลังจากหกครั้งมันจะได้พอดี
อ่ะอีกสักครั้งไปทุกคนฮะ ครั้งที่เจ็ดแล้วนะฮะจัดไปอีกสักครั้งหนึ่ง ก็คือวันนี้น่าจะหมดนะฮะคูปองผมโอเคนะฮะมันไม่ออกนะคุณตูน ไม่ออก ไอ้ยากเก่งนะคะทุกคน โคตรเยี่ยเลย
มึงก็โดนมันแกงซ้ำแกงซาก
ทุกคนมันแกล้งผม มันบอกว่าหกครั้งออก ตังหมดแล้วเนี่ย นี่ออกดิออกสักทีดิออกออกดิออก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 เออนี่กดเข้ามาดูมึงแล้วนี่นี่นี่มึงรำมวยไทยให้กูดูนะเออเออแล้วกูกลับไปปุ๊บมึงออกเลยนะเออ ออกเลยนะออกเลยนะออกเลยนะออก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  ออกออกโอเค ออกจากเกมตังหมดฮะ
หรอเพิ่งมาเมื่อกี้น้องกูเล่นคอม
เกลี้ยงเลยฮะ มันหลอกโอ้ ทุกคนครับ
กิจกรรมเนี้ยยังไงเดี๋ยวมึงต้องเติมเพิ่มว่ามึงสุ่มไปแล้วมึงเสียดาย
ทุกคนครับอีกแล้วครั้งครับทุกคน มัน
ยังไงเดี๋ยวมึงก็ต้องเล่น
มันแกล้งผมฮะทุกคนคือคือเหมือนผมจะต้องเติมอีกอีกสองครั้งเพื่อจะเอานะ จิตใจมึงทำด้วยอะไรอ่ะย่ามึงทำด้วยอะไร ผมจะมาสุ่มต่อนะแต่ว่าไม่ใช่รหัสตัวเองนะฮะซึ่งเป็นรหัสของน้องจายนะฮะน้องแตงโมแตงโมขอเสียงได้ว่าคิดว่าได้ไหม
แน่นอน
ไม่ได้ก็บ้าแล้วฮะแตงโมเติมมาหนึ่งพันนะฮะทุกคนแบบทุกคนครับเราได้เวลาสุ่มแล้วฮะรหัสตัวเองสุ่มไปทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบคูปองไม่ได้ไม่ได้สักสักแดงเดียวเลยฮะ <laughs> โดยฉะนั้นเรามาสุ่มรหัสน้องดีกว่ามา หมุนไปนะรอบแรก โอ้ อย่างแน่นอนอยู่แล้วฮะพูดได้คำเดียวว่าอย่างการล็อกเป้าฮะ
ได้เหมือนกู
<laughs> ไปอีกห้าคูปองนะฮะ นี่ไม่ใช่แล้วโอ้โห
ได้เหมือนกูเลย
โอ้โห
<laughs> สามทีแรกนะ
ไปไปสิบห้าคูปองฮะยังไงแตงโมก็ได้นะฮะแต่ว่าอยู่ที่ว่าได้กี่คูปองนั่นเองนะครับ โอ้โห สุดยอดเอาวีออกได้สุดยอดมาก ไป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 ต่อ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 อย่าหยุดนะฮะอย่าอือหือสุ่มอย่าหยุดฮะอย่าหยุดอย่าหยุดเพราะมันไม่ใช่ตังเราฮะ <laughs> พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่นนะฮะอือหือแตงโมรู้สึกยังไงฮะกับการสูญเสียไปประมาณเกือบหนึ่งร้อยคูปองละ
ผลนะแข้ง
คนหน้าแข้ง โอ้โหเป็นไงล่ะหน้าหน้าแข้งไหมหน้าแข้งไหม ไป
ไม่แบบปะ
เฮ้ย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 
มันลิ้น
โอ้โห สวยฮะอืมก็คืออย่างที่ผมสังเกตไว้นะฮะ ยังไงก็เป็นท่าเต้นฮะเดี๋ยวดูนะฮะท่าเต้นแน่นอนฮะ ถ้าไม่ใช่ท่าเต้นก็คือให้ลบช่องเลยฮะ
ถ้าไม่ถ้าเต้นกูเสียสามร้อย
อืมเตรียมตัวลบช่องอ่ะกูบอกแล้วท่าเต้น <laughs> ตั้งแต่เล่น ROV มาผมจะไม่รู้ได้ไง <laughs> ว่ายังไงมันก็ออกท่าเต้นก็เนี่ยฮะสี่ร้อยเก้าสิบเก้า เจ็ดร้อยหกสิบสองลบสี่ร้อยเก้าสิบเก้าไปฮะน้องชายไปช้ำทั้งน้ำตา หมดสต็อก <laughs> โอเคโอเคนะฮะในที่สุดเราก็ได้ skin ของซันนิดมามีชื่อว่า Kingdom Guardian
มีร่างนี้
มี skin นะฮะ <laughs> เดี๋ยวเป็น skin สุดท้ายนี่สวมใส่ไปเลยสวมใส่ไปเลยของมันแพงของมันแพงก็ถ้าพูดง่ายๆฮะเติมมาเลยฮะ <laughs> ไม่ต่ำแต่เจ็ดร้อยฮะ <laughs> มันไม่ออกง่ายๆหรอกฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวไปโอ้โหหมุนรอบตัวอือสวยทั้งนั้นน่ะไม่ใช่ตังของตัวเอง
ใช่หยุดไปแล้ว
หยุดไปแล้วฮะอ่าผมนึกออกนะครับเมื่อกี้รอมเหมือนจะได้ของตกแต่งมาด้วยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในเกมดีกว่ามาของตกแต่งอย่างแรกเลยก็คือ เอ้าอ่านี่เองนะฮะท่าเต้นเป็นท่าเต้นของซานิดนะบีบอยบีบอยบีบอยโยโย่ซอบแหมม อ่าได้ท่าเต้นมาเรียบร้อยแล้วเราได้ skin เรียบร้อยแล้วเราก็เข้าไปพบกันในเกมเลยดีกว่านะฮะ โอเคนะฮะทุกคนเราเข้ามาพบกันในเกมเดี๋ยวเรามาดู skill แรกคือ skill ตีนะฮะตีโอ้โหมันเหมือนจะเป็นการฟาดแบบสีน้ำเงินสีน้ำเงินนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวขอปิด bot แป๊บมันเคี้ยวมันหลายรอบแล้ว ปิดยังไงวะ bot เอ ไอ อยู่กับที่ไปสมองเสื่อม <laughs> ตีปกตินะฮะตีโอ้ตีมีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวมาดู skill ผมขอปรับแป๊บนะฮะ อ่ะมา skill หนึ่งนะฮะอ่าเหมือนมันมีขนนกใช่ไหมเหมือนมีขนนกนะฮะขนนกรอบๆตัวนี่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  ใช่ไหมเหมือนมันมีร่างอะไรที่แบบว่าคล้ายๆขนนกฮะสะบัดลงเห็นไหมทุกคนเดี๋ยวพอเราลองตีดูนะฮะ โอ้โห เข้าไปใหม่โอ้โหอย่างสวยเลยฮะเป็น skill สองนะ อือหืออือหืออือหืออืออ๋อ มันเป็นเหมือนขนนกร่วงฮะทุกคนเห็นไหมอือหือ skill นี้ผมว่ามันสวยนะ skin นี้สวยมากสวยมากสวยมาก ถ้าถามว่าสมราคาไหมก็ประมาณเจ็ดร้อยก็ถือว่าโอเคอยู่นะฮะ rate การออกก็ไม่ได้แย่มากนักเพราะว่าอย่างที่รู้ฮะต้องสุ่มจนหมดนะฮะ <laughs> มันมันไม่ออกอย่างแน่นอนฮะเดี๋ยวมาดู skill ulti กันดีกว่ามาว่ามันจะเป็นยังไง โอ้โหวิ่งสวยนะ วิ่งปุ๊บหมุนปั๊บแล้วก็ปัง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  ผมว่าแอบสวยอยู่นะฮะกับอ่า skin นี้ ulti ล่ะมาดู ulti ดีกว่ามา ปังปังปัง ก็จากที่ดูนะฮะทั้งสาม skill เนี่ยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยทุกคนคือจากจากอ่าฟันปกติก็เป็นคลื่นสีส้มๆนะฮะเหมือนมีขนนกร่วงอันนี้ก็แบบมีขนนกอันนี้ก็ขนนกส่วน ulti อืมก็ขนนกเหมือนเดิมนะฮะเฮ้ยพื้นแตกด้วยเนี่ยว่ะ เฮ้ยพื้นแตกพื้นแตกพื้นแตกเมื่อกี้พื้นแตกแล้วมาดูกันนะฮะว่ามันมี warp อะไรเปลี่ยนแปลงไหมเพราะมันตั้งเจ็ดร้อยกว่าคูปองเนี่ย สวยฮะเหมือนเดิมเด้ <laughs> มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะฮะอย่างที่ทุกคนเห็นนะว่าคิดกันเอาเองนะฮะว่าคุ้มไหมนะสำหรับซานิสตัวนี้สำหรับผมเนี่ยผมรู้สึกว่า มันค่อนข้างที่จะไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่นะถ้าสำหรับคนที่ไม่ค่อยเล่นนะเพราะมันมันก็เฉยๆฮะดูมันก็ไม่มีอะไรเลยฮะอืมเฉยๆมาก ulti ก็ปกติครับแค่ฟาดและพื้นแตกก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากเดี๋ยวมาดูท่าเต้นนะฮะที่เพิ่งใส่มาเมื่อกี้ที่เพิ่งได้มานะ มาบีบอย โอ้โหโอ้โหควิดควิดโอ้โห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  โอ้ เสียดายตังค์ว่ะ <laughs> โคตรโคตรเสียดายตังค์เลย เอาตรงๆมาทุกคนคือคือผมอะผมอยากเติมนะฮะแต่แต่แต่ผมต้องเติมไปอีกประมาณสี่ร้อยห้าสิบคูปองนะเพราะว่าถ้าพูดง่ายๆคือประมาณรวมๆแล้วก็เจ็ดร้อยคูปองนะฮะถ้าให้ชัวร์คือเจ็ดร้อยคูปองได้อย่างแน่นอนฮะแต่ด้วยความอาจจะมีอุปสรรคในการเติมอย่างเช่นอ่า มีแบบคนคอยห้าม เรื่องการใช้ตังค์ใช้ตังค์นี่ก็คือมีคนคอยห้ามผมไว้นะฮะ แต่แตงโมเขาแบบคนรวยหน่อยไง เลยไม่ต้องซีเรียสเรื่องนี้นะฮะ ก็อย่างที่เห็นนะฮะ ไม่มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปมากนักจาก อืม ก็โอเคฮะ คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากครับก็คงจะต้องจบไปเพียงเท่านี้ ก็อยากจะให้สรุปนะฮะ สรุปเงินก็คือ อ่า เติม เจ็ดร้อย ประมาณ เจ็ดร้อย คูปองเนี่ย ได้แน่นอนฮะ ได้ชัวร์ชัวร์เพราะว่าอย่างที่รู้ฮะ ร้านค้าพเนจรนี่ มันคงไม่ออกให้เราแบบใน rate ง่ายๆแบบครั้งสองครั้งแล้วนะ ทุกคนนะ ก็ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะ แล้วต้องขอบคุณน้องแตงโมด้วยนะคะ ที่สละตังตั้งพันคูปองอ่ะ <laughs> ผมบอกแค่ว่าพันคูปองอ่ะ มันไปเติมมาเมื่อกี้แล้วกลางดึกก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ ใครชอบก็ไปเติมนะ ส่วนใครที่ไม่ชอบเหมือนผมก็ อืมเสียดายตังค์บอกคำเดียวนะทุกคนว่าเสียดายตังค์